อิสระ อิสระสม สมชัยครับ ว่า เองต้อง ต้องต้องรู้ โยนแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ว่าเจ้าพระยากับ เอาไอ้อีเข้ของครับ
อ๋อพูดพูดใหม่ที่ใครสั่งนะครับ
อิสระสมชัยครับ
สั่งว่าไงครับ
ว่า ผมขอชีวิต ครั้งสุดท้ายได้ ได้ไหมครับเขาบอกว่า ไม่ได้ ต้อง โยนแม่น้ำ ไม่ไม่เจ้าพระยากับ อีเข้กินแค่นั้น
อ๋อเราได้ยินเสียงชัดเลยใช่ไหมครับ
ผมครับ
ได้เห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าไหมครับ
ครับ เห็นหน้าอิสระ
เห็นหน้าอิสระไหมฮะ
ครับผม จำได้ครับผม
แล้วจำหน้ากาดที่มาซ้อมเราได้ไหมครับ
เพราะได้ครับถ้าเห็นตัวจริงเต็มได้ครับ
มาถามไหมครับ
นี่อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการจนถึงที่สุดเลยป่ะคะ
ยากครับผม